สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหอยมือเสือมาฝากทุกๆคนนะคะ หอยมือเสือนะคะจัดเป็นหอยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ อาจจะมีความยาวเปลือกได้ถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักก็มีมากกว่า สองร้อย กิโลกรัมนะคะ ตัวใหญ่ๆค่ะ แล้วก็มีอายุค่อนข้างยืนยาวมากเลยนะคะ อาจจะมีอายุถึง หนึ่งร้อย ปีหรือมากกว่านั้นค่ะ สำหรับในประเทศไทยนั้นนะคะ แหล่งที่พบหอยมือเสือได้มากที่สุดก็คือเกาะไข่ค่ะ ในเขตพื้นที่จังหวัดชุมพรนะคะ ก็สามารถพบหอยมือเสือได้ขนาดและหลากหลายสีนะคะ ในเขตแนวปะการังน้ำตื้นรอบๆเกาะค่ะ หอยมือเสือนะคะ เป็นสิ่งที่สวยงามในทะเลนะคะ เนื้อเยื่อบริเวณปากจะมีสีสันสวยงามนะคะ ก็บางทีก็จะดูเหมือนดอกไม้นะคะ มีสีม่วง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็หลายๆสีนะคะ เราสามารถพบหอยมือเสือได้แม้ในระดับน้ำตื้นๆนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ หากเราเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ได้ชมความงามของหอยนะคะ เราไม่ควรที่จะนำนิ้วนะคะ หรือส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยเข้าไปแหย่ปากหอยนะคะ เพราะว่าหอยจะมีความไวนะคะ อาจจะงับหรือหนีบนะคะ เกิดอันตรายขึ้นได้ค่ะ คำถามในลำดับถัดไปนะคะ ที่เราทุกคนควรจะรู้ก็คือ หอยมือเสือเนี่ยกินได้ไหม กินได้หรือเปล่านะคะ หอยมือเสือกินไม่ได้นะคะ เนื่องจากเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็เป็นกฎหมายที่เพิ่งอัปเดตไปไม่กี่ปีเองนะคะ ค่ะ ประเด็นสำคัญนะคะ เกี่ยวกับหอยมือเสือก็คือ ห้ามมิให้ผู้ใดล่าสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ มีบทลงโทษนะคะ ตามมาตรา แปดสิบเก้า นะคะ ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะคะ หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ค่ะ ดูจากบทลงโทษแล้วนะคะ ก็คงจะเห็นความสำคัญของหอยมือเสือนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ร่วมกันอนุรักษ์หรือดูแลไว้นะคะ ก็จะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่อาจจะสูญพันธุ์ในไม่ช้านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ